ว่าโดนทีมนครปฐมไล่อัด เหลืออยู่แค่10 กว่าคนเอาประธานมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาว่าจะเชิญท่านหัวหน้าผมก็โม้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ก็ปีใหม่หลายเรื่องนะครับทั้ง แต่ว่าผมไม่มีประหารชีวิตเลยในปีนี้ นะครับพอผมจะประหารชีวิตที่ พี่แจ๊เนี่ยบอกจะประหาร นะครับความจริงแล้วแกชื่อเต็มว่าชื่อฮอนด้า รุ่นแจ๊ นะครับ ก็มีแขกวันนี้ที่มีแขกมาก็มีหัวหน้าปัตตานีนะครับเมื่อก่อนอยู่กับผม แต่ตอนนี้บังผมสนิทเลย นะครับ นี้ไปยืนสี่แยก โรงเรียนในหน้าเมืองนะครับทางเข้าสถานพินิจไหม
นนท์นะครับผู้ข่าวหัวหน้าศาลจังหวัดปัตตานีนะฮะวันนี้ฝ่าดงระเบิดมานะฮะพร้อมกับคุณนายนะคุณนายเบียร์ นะฮะคุณนายเบียร์นะครับ ส่วนลูกสาวน้องฟ้าอยู่ไหนจ๊ะน้องฟ้า น้องฟ้าโชว์ตัวหน่อย
น้องฟ้ายกมือหน่อยน้องฟ้ายกมือหน่อยครับ
นะฮะ
น้องฟ้ายกมือหน่อย
คืนนี้จะได้ยินน้องฟ้าครวญเพลงให้ฟังไม่ทราบกี่เพลงคุณบีนะครับแฟนผมเองนะ เจอทุกคนเลยบี และเจอทุกคน แล้วก็ กับลูกอีกสองคนนะครับซีซ่าซาซ่ามาลูกมานะครับอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตมอบของก่อน
ได้
นะฮะมอบของก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยๆ
ต้อง
ก็แล้วกันนะครับ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเชิญเลยดีกว่านะเชิญเลยนะเดี๋ยว
นะฮะ เอา เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวผม เบรกผมจะมอบพระสำหรับคนที่นับถือศาสนาพุทธนะฮะส่วนที่อิสลามนะฮะผมก็จะมีของที่ระลึกอย่างหนึ่งนะฮะผมจะมอบพระเครื่องให้กับผู้ขาและก็ผู้ขาสมทบทุกท่านนะฮะนะครับส่วนพระที่มอบให้นะครับรุ่นนี้รับรองได้ว่าไม่มีปลอมนะเพราะว่าผมทำเป็นมือกับมือเองนะฮะ มีการปลุกเสกมา จากวัดเขาอ้อนะฮะจากที่ตรังนะครับ ก็ลองดูก็แล้วกันนะครับคนนี้แนะนำให้รู้จักก่อนคนนี้ชื่อซีซ่านะฮะ ซีซ่า นะฮะคนนี้ชื่อซาซ่านะครับ ซาซ่านะครับสองซ่านะครับส่วนข้างหลังนั้นคุณนายนะครับก็พระเครื่องที่จะมอบให้และก็ของขวัญที่มอบให้ก็ผมกับบีช่วยกันหามานะครับก็มอบไว้เป็นที่ระลึกสำหรับปีใหม่นะครับ เจอท่านหนุ่มก่อน
เดี๋ยวผมรับเลยนะ
ใช่ครับ
ถูกต้องแล้วหัวหน้ากลัวจะไม่ได้ ผมต้องคนแรก ถูกที่สุดแล้วครับ เดี๋ยวเชิญทีมฟุตบอลที่แพ้คือนำโดยท่านเสิร์ชท่านใหญ่ นะครับท่านเสิร์ชท่านใหญ่รับพระปลอบใจหน่อย นะครับ แล้วก็หลังจากเห็นท่านใหญ่ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ อาวุโสน้อยที่สุดใครครับยกมือ ไปยืนหน้าโรงแรม ล้อเล่นครับล้อเล่น รับแล้วได้องค์เดียวครับท่านใหญ่ครับถึงโดนไป3-0ก็ลงได้ครับลงได้นะครับ ท่านเสิร์ชไม่มาเสียท่าเลยวันนี้ นะครับเชิญครับเชิญเรียงคิวมาเลยครับ เรียงคิวครับถูกต้องครับถ้าเกิดว่า ถ้าจะให้ผู้หญิงโดนเรียงคิวก่อนก็ไม่ได้ต้องผู้ชายก่อน นะครับ ผู้ชายครับผู้ชาย เดี๋ยวไทยพุทธก่อนนะครับไม่ใช่ไทยพุทธไทยคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธสมทบนะครับเดี๋ยวผมพูดแล้วลิ้นพัน เรียงคิวนะครับเรียงคิว ต้องมีระเบียบวินัย คืนนี้พี่แจ๊ดนอนหลับฝันดีครับผีจะไม่หลอกแล้วมีพระหนึ่งองค์ พี่ไก่ที่เสื้อหดหรือเสื้ออะไรครับ เสื้อหดใช่ไหมครับ พี่สุก็ได้นะครับพี่สุ ได้ครับได้
ไม่ได้คนไม่มาอด
ถ่ายภาพก่อน Many story ครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษ Many story ธงชัยตบท้ายใช่ไหม หมดหรือยังครับหมดหรือยังเหลือสอง ต่อไปเชิญท่านสมทบที่นับถือศาสนาอิสลามครับ